สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวที่นา ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับบ้านคลอง ตำบลบุฤาษี อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่นาแปลงนี้ นะครับมีเนื้อที่ทั้งหมด นะครับหกไร่สิบสามตารางวา นะครับด้านหน้าก็จะติดกับถนน นะครับสาธารณประโยชน์ นะครับ ห่างจากตรงนี้ไป นะครับเนี่ยจากตรงนี้ไปนะครับ ประมาณสักสามร้อยเมตร นะครับก็จะเข้า นะครับไปในหมู่บ้าน หรือชุมชนนะครับที่มีไฟฟ้าและก็มีน้ำประปา นะครับห่างจากชุมชนมาประมาณสามร้อยเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากตรงนี้ไปเนี่ย นะครับจากที่นาแปลงนี้ไปนะครับ ไปถึงถนนทางหลวงแผ่นดิน นะครับหมายเลขสองสองหก นะครับสุรินทร์สีขอ นะครับประมาณสี่กิโลเมตรนะครับ เป็นที่นาแปลงสวยเลยนะครับตรงนี้ นะครับมาถึงก็สังเกตง่ายๆนะก็จะมีป้าย นะครับติดเอาไว้หมายเลขที่สิบหกนะครับ แล้วก็ทางด้านนี้นะครับ ไปทางทิศตะวันออก นะครับซึ่งก็ ทางทิศตะวันออกนี่ก็นะครับ เป็นคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ นะครับซึ่งก็ ถึงฤดูกาลนะครับในการทำนาเนี่ย นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ <laughs> เรื่องของน้ำนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือนะครับ ตรงนี้เนี่ยน้ำไม่เคยท่วมนะครับล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นที่นาที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลบุฤาษี นะครับบ้านคลองนะครับตำบลบุฤาษี นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยที่นาแปลงนี้นะครับเขตแดนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยอยู่ทางนี้เลยนะครับที่มีมีต้นยูคา นะครับ แล้วก็ ทางทิศตะวันออกของที่นาแปลงนี้ก็จะเป็นนะครับคลองส่งน้ำนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับซึ่งก็ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงของเดือน นะครับ มกราคมปลายปลายเดือนนะครับ ก็ยังพอมีน้ำอยู่นะครับเนี่ย นะครับน้ำในลำคลองนะครับ ซึ่งก็ เกษตรกรก็ได้ใช้เกี่ยวกับประโยชน์ ของคลองน้ำนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีน้ำนะครับพอดีมี นะครับต้นต้นหญ้านะครับต้นไม้ นะครับขึ้นพอดีน้ำจะอยู่ใต้นี้ค่อนข้างเยอะๆทีเดียว นะครับเป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้เนี่ยหรือว่าที่นาแปลงนี้นะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับเนื้อที่สิบหกไร่ สิบสามตารางวานะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับทุกๆท่านที่ได้ให้เกียรติเข้ามาชมช่องของณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับซึ่งการติดตามก็สามารถติดตามได้สามช่องทางด้วยกันนะครับ ช่องทางที่หนึ่งทางช่องนะครับ YouTube ช่องทางที่สองทางช่อง Facebook ช่องทางที่สามทางช่อง TikTok นะครับพิมพ์คำว่าณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับแล้วท่านก็จะได้เห็นผลงานของผมในจำนวนมากเลยทีเดียว นะครับเข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อๆไป ก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม นะครับต้องการที่จะติดต่อหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะพา นะครับทุกๆท่านนะครับไปดูพื้นที่ของที่นาแปลงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตบอกราคาขายเลยนะครับ ที่นาเนื้อที่หกไร่สิบสามตารางวา นะครับอยู่ติดกับถนน นะครับสาธารณประโยชน์ นะครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆกับชุมชนนะครับห่างชุมชนมาประมาณสามร้อยเมตร นะครับเป็นที่นาแปลงสวยนะครับ ราคาขายไร่ละ นะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท โอ้ราคานี้ถือว่า ราคาที่เหมาะสมมากๆนะครับ เพราะว่าที่นาแถวๆนี้เนี่ย นะครับส่วนใหญ่เขาก็จะขายกันอยู่ที่นะครับไร่ละ สองแสน นะครับ สองแสนห้าหมื่น บาทนะครับ ต่อรองกันมาต่อรองกันไปก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองแสน นะครับมีการซื้อขายกันนะครับ แต่ที่ที่นาแปลงนี้เนี่ยอยากขายจริงๆนะครับ ก็เลยดัมราคาลงมานะครับ ราคาไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท นะครับ ซึ่งก็ สำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ ก็ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์ นะครับประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ห่างจาก เขตเทศบาลอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ มาที่นี่ประมาณ นะครับ ยี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากสำนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบลบุรศรี นะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับมาที่นี่ประมาณ สิบ กิโลเมตร นะครับนี่เป็นที่นาแปลงสวยเลยนะครับ ซึ่งก็เนี่ยดูจากสภาพต่อสั่ง <laughs> โอ้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ แล้วก็การันตีเลยครับว่าที่นาแปลงนี้นี่น้ำไม่เคยท่วม นะครับแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์มากๆเลยทีเดียวนะครับ เป็นที่นาที่อยู่ในเขตอำเภอเมือง นะครับนู่นเลยครับ ไกลนู่นเลยครับลิบลับไปนู่นเลยครับนู่นไปถึงต้นไม้นู่นเลยครับ โอ้เป็นที่นาแปลงสวยมากๆนะครับ แล้วก็ นะครับเป็นที่นาเขาทำลักษณะเป็นแปลงใหญ่เลยนะครับ มีทั้งหมด นะครับมีทั้งหมดสี่แปลงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับสี่แปลงก็เนี่ยไปถึงติดถนนเลยนะครับ มาก็สังเกตง่ายๆ ก็จะมีป้าย นะครับตั้งเอาไว้นะครับ หรือหลายๆท่านนะครับที่มีความ นะครับมีความประสงค์ต้องการนะครับที่จะดูที่นาแปลงนี้ อาจจะอยู่ต่าง นะครับต่างอำเภอต่างจังหวัดต่าง นะต่างประเทศก็ดูได้นะ <laughs> นะครับหมายเลขโฉนดนะครับ เก้าแปดเจ็ดหนึ่ง นะครับหมายเลขโฉนดนะครับ เข้าไปใน Google Map นะครับสามารถดู นะครับพื้นที่ของที่นาแปลงนี้ได้เลยนะครับ รับรองว่าดูแล้วเนี่ยท่านชอบท่านต้องชอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าบริบทพื้นที่นั้นโอ้โห นะครับสุดยอดอลังการงานสร้างเสียเหลือเกิน นะครับ แล้วก็บรรยากาศนั้นใช้ได้ บรรยากาศนั้นถือว่าโอ้โห นะครับเย็นสบายเหลือเกิน <laughs> นะครับเป็นท้องทุ่งไร่นานะครับที่เต็มไปด้วย นะครับเต็มไปด้วยบรรยากาศที่สดใสนะครับ ราคาก็ นะครับไม่แพงนะครับไร่ละ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท สนใจสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ นะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณนะครับสำหรับนะครับเจ้าของที่นา นะครับสวยสวยใจดีด้วยนะครับได้ให้เกียรติติดต่อนะครับให้ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว แล้วก็มอบหมายภารกิจให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่นาแปลงนี้ต่อไป สนใจก็โทรมา วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ